สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะทาง Inside YouTube นะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำวิดีโอใน TikTok แบบว่าเอารูปของตัวเองนะคะ มาเป็นสติกเกอร์ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าทำยังไงตามไปกันค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็เปิดแอป TikTok ขึ้นมาก่อนนะคะ คลิกไปเลยนะคะ แล้วก็มา Create นะคะ หรือว่าสร้างนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะสร้างกี่นาทีก็กด Record นะคะ กดบันทึกนะคะ หลังจากที่กดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามวิดีโอที่เราอยากได้เราก็กดถูกต้องนะคะ แล้วก็หยุดแบบนี้นะคะ ไปกดที่สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์บางเครื่องก็จะอยู่ด้านบนขวามือนะคะ บางเครื่องก็จะอยู่ด้านล่างตรงแนวนอนนั่นเองนะคะ กดไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็คลิกนะคะ เราก็จะเลือกรูปภาพนะคะที่เป็น เป็นรูปของหน้าเราอะนะคะ ที่เราอยากจะให้ เห็นว่าเป็นรูปอะไรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คลิก ให้ เอา background ออกนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็คลิกตัวสีแดงตั้งค่านะคะ แล้วก็ขยายรูปนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ขยายแล้วก็วางส่วนที่เราอยากจะให้เขามาอยู่นะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ การทำวิดีโอใน TikTok เป็นแนวตั้ง แล้วก็ทำสติกเกอร์เป็นรูปตัวเองนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ ทำให้วิดีโอของเรามีลูกเล่นเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาใส่ description ของวิดีโอนะคะ ใส่ตัว hashtag นะคะ ว่าเราอยากจะใส่คำว่าอะไรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คลิก post นะคะ